มาครับขอนำทุกท่านเข้าสู่เกมพรีเมียร์ลีกระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยใช้ผู้เล่นชุดหลักตาม สิบเอ็ด ตัวจริงชุดหลักเลยนะครับ คู่กลางวันนี้ไคเซโดกับเอนโซ เฟร์นันเดสโดยมีกองหน้าเป็นเลียมดีแลบนะครับ ส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คเฟเคนครับ โดยคู่กองหลังเป็นแอฟฟานเดอเบิร์กคู่กับเบนมี มาครับ เป็นทางเชลซีได้เริ่มเคลียร์ก่อน มาที่พาเมอร์ เจด คืนเชดโดนยังไง กระชากมัน กระชากหนีดิเจมา คืนเชดเจดเปิดมาโควิลโมงสกัดไปได้ แต่เข้าทางมิเกลดามกัดได้ซัดลูกนี้และเป็นประตูครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำจากมิเกลดามกาดครับ ดูภาพช้าครับ โควิลโมงสกัด แต่ว่าไปเข้าทางมิเกลดามกัดได้ซัดลูกนี้ผ่านโควิลและไมเมยอง เข้าประตูไปนะครับ ที่เอนโซ กิเทนดีแลบ เทน เอนโซเอนโซให้กับเนโต้ได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งจาก เปโลเนโต้ครับ เชลซีตีเสมออย่างรวดเร็วนะครับ จากประตูของเนโต้ครับ ดูภาพช้าครับ กิเทนไหลมาที่เอนโซ เอนโซเห็นช่องให้กับเนโต้และซัด แปะไปด้วยขวาลูกนี้ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ จากเปโลเนโต้ครับ โรฮันวิซ่าโดนเอนโซแย่งไปได้ นี่เป็นบอลสวนกลับของเชลซีมาที่เนโต้ เนโต้โอ้โห หมดครึ่งแรกไปเป็นทางด้านของเชลซีครับ ตามตีเสมอของเบรนท์ฟอร์ดไปได้ที่อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำก่อนจากมิสเกลดามกราดและเนโต้ตามตีเสมออย่างรวดเร็วแล้วครับ มาครับ เริ่มครึ่งหลังเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ คิเทนมากลับมาที่ พาเมอร์ พาเมอร์ มองหาเพื่อนมาที่คิเทนใหม่ คาเซโด พาเมอร์ พาเมอร์แทงทะลุช่องยังกิยังได้ที่คิเทนซัดลูกนี้และเป็นประตูครับจาก เลียมดีแลบนะครับ เชลซีขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากเลียมดีแลบนะครับลูกนี้ ดูภาพช้าครับ พาเมอร์จ่ายติดบอลไปเข้าทางคิเทน คิเทนส่งให้กับดีแลบซัดลูกนี้ผ่านมือมาร์คเฟเคนเข้าไปครับ ดูครับซัดด้วยซ้ายผ่านมือผู้รักษาประตูไปครับ โอ้ ได้ซัดลูกนี้ มาในยอง เซฟไปได้ครับจากลูกยิงของเอมเบโมครับ ลูกเตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดครับนำการเปิดมาเบนมีได้โขกและโยฮันวิซ่าได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกรีวายโควิลครับ ยังไงคาเซโดมง ที่กิเทน กิเทนมองหาเพื่อน โซ เนโต เนโต ให้ดีแลบดีแลบได้ซัดลูกนี้ผ่านศอกไปครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆ เบเคนเปิดยาวขึ้นมายังไงเดี๋ยวนี้เคด้าหมกไว้ได้ มาที่พาเมอร์ สานโช สานโชให้กับพาเมอร์ทะลุช่องมาและเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งจากโคพาเมอร์ครับ โอ้ ดูครับภาพในใจ signature ของพาเมอร์ครับ ลูกนี้เป็นการประสานงานของตัวสำรองระหว่างเจมี่ เควด้ากับ สานโชครับดูครับ สานโชให้มาพาเมอร์ซัดลูกนี้ผ่านมือมาร์คเฟเคนไปครับ เชวินเชดเชดดวลกับ เจมเอ้ยเซลเอ้ย ยิงแต่ว่า หาเสาไปครับดูครับโยฮันวิซ่าได้ยิง แล้วก็ผ่านมือผ่านเสาออกไปเลยครับ นะครับโควิล เอโซ พาเมอร์ พาเมอร์ให้กับแจ็คสันแจ็คสันวิ่งไปยังไงแจ็คสัน แจ็คสันให้กับเจโรมี่ เควด้าเควด้าปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อหนึ่งจากเจโรมี่ เควด้า ดูครับรับบอลมาจากแจ็คสันและ เจโรมี่ เควด้าปั่นเข้าไปลูกนี้ปั่นด้วยซ้ายผ่านมือมาร์คเฟเคนไปครับ ดูครับแจ็คสันให้มาเจโรนี่ เควด้าเควด้าซัดปั่นเข้าไป เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ พาเมอร์ ที่เอนโซเอนโซแทงทะลุช่องมากับแจ็คสันแจ็คสันหลบหนึ่ง แจ็คสันยังไงแจ็คสันหลบอยู่แจ็คสันเลี้ยงผ่านและยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ ห้าประตูต่อหนึ่งจากนิโคลัสแจ็คสันครับ โอ้โหลูกนี้ต้องชมแจ็คสันครับ ที่แบบใช้ความสามารถเฉพาะตัวของแจ็คสันเลี้ยงหลบ แล้วก็วิ่งกระชากผ่านแล้วก็ยิงเข้าไปผ่านมือผู้รักษาประตูไปนะครับ ดูครับ เลี้ยงหลบ แล้วก็วิ่งไป ซัดด้วยขวาลูกนี้เป็นประตูครับ โอ้โห ดูครับ เอเบโม และจบเกมครับเป็นทางด้านของเชลซีเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้น เชลซีก็ยิงรวดห้าประตูครับแล้วก็จบเกมไป เชลซีสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับ มาครับ รับชมเกมคอนเฟอเรนซ์ลีก ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับ เชลซีวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยกองหน้าใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันและ ผู้กองหลังเป็นโควิลกับโตซินดารา บิโอโยนะครับ ส่วนทางชามล็อกโลเวอร์ครับมาระบบ ห้า สาม สอง นะครับ นะครับ เป็นทางด้านของทีมเยือนได้เคลียร์ก่อน โอเนล เชลซีเรียกเชลซีแย่งไปได้ครับโอเนล โหโควิลฟานลูกนี้จอยเคนเซ่นเซฟไปได้ครับ อาเวีย แจ็คสันแจ็คสันพลิกได้ได้สวยครับแจ็คสันซัดลูกนี้และเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนิโคลัสแจ็คสันครับ โอ้โหโอกาสครั้งแรกของเชลซี เป็นประตูเลยครับจากนิโคลัสแจ็คสัน พลิกกองหลังมาลูกนี้และเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษซัดเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูครับพลิกมาและเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษซัดด้วยซ้ายลูกนี้ผ่านมือผู้รักษาประตูไปครับ โต เฟด้า อาเอสยังไงเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วก็ปาดไปให้ที่แจ็คสันไม่ถึงและได้ครับเรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์จากนิโคลัสแจ็คสันครับ โอ้ลูกนี้ อันนี้ได้ปาเอสจ่ายมาให้แจ็คสันต้องไปดูภาพช้าอีกทีครับว่าทำไมบอลถึงไปถึงแจ็คสันได้ครับ ดูครับ ปาเอสเลี้ยงมาเข้ากรอบเขตโทษและ โดน สกัดเล็กน้อยครับลูกนี้ แต่ว่าบอลก็ยังไปถึงนิโคลัสแจ็คสันได้แปรด้วยขวาแล้วก็ติดเซฟผู้รักษาประตูไปนิดนึงครับลูกนี้ แมทธิวโอ้โหลูกนี้ วัดวัดแทงมาให้ครับบุ๊ก บุ๊กยังไง สวย มาที่จอร์เจนเซ่นได้ เรียบร้อยครับ ทางทีเบียน ตาม ตีตื้นมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับ ดูครับแทงมาให้กับ ได้ยิงผ่านมือจอร์เกนเซ่นเข้าไปครับ ดูครับ แทงย้อนหลังมาให้ แล้วก็ซัดด้วยขวาแบบนี้เป็นประตูครับ นะครับวัด วัดยังไงโดนอาร์เซนอลแยกไปได้ เกมส่วนของเชลซีมาที่ซานโช ซานโชแทงมาให้นิโคลัสแจ็คสันยังไงหลุดเดียว หลุดเดียวหลุดเดียวยังไงซัดลูกนี้เรียบร้อยครับติดเซฟ ซานโชเปิดยังไง ได้โขกโควิลแต่ โขกออกนอกกรอบไปเป็นทางด้านของเชลซีครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งในครึ่งแรกครับ จากนิโคลัสแจ็กสันสองประตูครับ และฝั่งของทีมเยือน มายิงประตูตีไข่แตก นะครับ เริ่มครึ่งหลังมาเป็นเชลซีได้เคลียร์เรื่อง เล่นครับ ซานโชมาให้ ปาเอส ปาเอสให้กับเควด้า เควด้าได้ซัดลูกนี้สามประตูต่อหนึ่งจาก โจวานนี่ เควด้าครับ โอ้โห เริ่มครึ่งหลังมาได้แค่ สองสาม นาทีนะครับ เชลซี ออกห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งจากโจวานนี่ เควด้าแล้วนะครับ ดูภาพช้าครับ ปาเอสให้มา ตัด ด้วยขวาลูกนี้ผ่านมือผู้รักษาประตูไปครับ ดูครับยิงไปที่เสาสอง ยังได้ครับ เดี๋ยวนี้ ปาเอส ปาเอสให้กับนิโคลัสแจ็กสันหลุดเดียวลูกนี้หนึ่งต่อหนึ่งกับประตูและเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งจากนิโคลัสแจ็กสันครับ และเป็นแฮตทริกของนิโคลัสแจ็กสันครับ ดูครับปาเอสเลี้ยงมาและแทงทะลุช่องให้กับนิโคลัสแจ็กสันหลุดเดี่ยวมาลูกนี้ และดวลหนึ่งต่อหนึ่งก็เรียบร้อยครับไม่เหลือครับลูกนี้ ดูครับ ตัดด้วยขวา ผ่านมือผู้รักษาประตูไปครับ เลี้ยงมา เลี้ยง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 และปาดให้มากับ เรียกอีก แต่ว่ามันยังได้อยู่ที่ซานโช เควด้ามาให้ปาเอส ปาเอสให้กับแจ็คสัน แจ็คสันลูกนี้แต่ให้มาลอด มาลอดให้กับซานโชซานโชมาที่แจ็คสันแจ็คสันให้กับเจอนิโคลัสได้ยิงลูกนี้ติดเซฟครับ ยังไงโดน ตัดโชโมงลูกนี้ยังได้ โอ้โหซานโชยังได้อยู่โอ้โหซานโชยังได้ยังได้ลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของจาดอนซานโชครับยิงลูกนี้เข้าไป เป็นลูกที่แบบ งงๆนะครับลูกนี้ ดูครับ บอลไหลมาซานโช แย่งไปสองจังหวะเลยครับแล้วก็ซัด ด้วยขวาลูกนี้ ประตูเข้าไปครับ โอ้โห เอลลี่มาที่แกน แกนติดกุตโต้ และ กุตโต้เลี้ยงยาและจบเกมไปครับเป็นทางด้านของเชลซีเอาชนะไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับจากแฮตทริกของนิโคลัสแจ็กสันครับ ตอนนั้นทุกท่านรับชมเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามกุดิสันปาร์คเกมระหว่างเอเวอร์ตันพบกับเชลซีนะครับ เจ้าบ้านมาเลยแบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ โดยผู้รักษาประตูวันนี้ใช้จอร์แดนพิกฟอร์ดกองหลังเป็นเจมส์คาร์คอฟที่จับ ดาริลเบดเวดนะครับ กองหน้าใช้เป็นมาเตลเกริเยครับ ส่วนทางเชลซีทีมเยือนครับ มาได้แบบ สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกันครับผู้รักษาประตูไมเมยองคู่กองหลังเป็นเบา คูบาซี่ยืนคู่กับดีวายโควิลนะครับ กองหน้าวันนี้ใช้เลียม ดีแลบนะครับ และโอพาเมอร์ซัพพอร์ตดีแลบอีกทีนึงครับ มาครับ เป็นทางเอเวอร์ตันได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ มาที่เนโต เนโตมาที่ดีแลบ ดีแลบแทงทะลุช่องมาที่พาเมอร์ พาเมอร์ได้ซัดลูกนี้และเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็นทางด้านของโคพาเมอร์นะครับ โอ้โห โอกาสแรกของเกม และเป็นโอกาสแรกของเกม เชลซีได้ประตูเลยนะครับ ดูครับ ดีแลบแทงให้กับพาเมอร์ ได้ซัดลูกนี้เป็นประตูเลยครับ ผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดไปนะครับ พาเมอร์ ให้มาที่กิเทน เทน กิเทน เห็นดีแลบให้มาคาเซโตเนโตได้ยิงและชนเสาครับลูกนี้ เอริเย เอริเยได้ซัดลูกนี้ติดเซฟของไมเมยองครับ โอ้โห เดี๋ยวโอ้ยังไง ได้ซัดลูกนี้ เมยองเซฟไว้ได้ครับ เนโตมาพาเมอร์โอ้โหจ่ายติดการ์เนอร์ มังกาลา และ จบครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านของเชลซีบุกมานำ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากโคพาเมอร์ โอกาสยิงครั้งเดียวแล้วก็เป็นประตูของพาเมอร์เลยนะครับ มาครับเชลซีเริ่มครึ่งหลังได้เขี่ยครับ พาเมอร์ ยังไงกิเทนกิเทนให้กับ พาเมอร์สวยครับ ให้มาดีแลบดีแลบได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์จาก เลียมดีแลบนะครับ ดูภาพช้าครับพาเมอร์มองหาดีแลบพยายามเลี้ยงแล้วก็หาช่องให้ดีแลบแล้วก็ซัดเป็นประตูครับลูกนี้ ดูครับ จิ้มเข้าไป ผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดไปนะครับ เอนเดีย มาที่เจมส์การ์เนอร์ มันเคน มาแจ็คเฮริสันโอ้โหเลี้ยงแบบกุริยาไปได้ครับ กุริยาลูกนี้ยังไงโอ๊ย ปึ๊บโอ้โห ได้ซัดลูกนี้ครับ ไคเซโดดีแลบดีแลบให้กับพาเมอร์พาเมอร์แทงทะลุช่องให้กับ กิเทน กิเทนเปิดมาลูกนี้ดีแลบได้โขกและผ่านเสาออกไปครับลูกนี้ ลูกลูกให้กับแจ็คสัน แจ็คสันแจ็คสันดวล มาที่เนโตเนโตได้ปั่นติดเซฟและบุ๊กได้ซ้ำลูกนี้โอ้โหติดเซฟอีกรอบครับ ดูครับลูกซ้ำของบุ๊กโหม่งไปตรงตัวของทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ แทงให้กับบุ๊ก บุ๊กแทงให้กับแจ็คสันลูกนี้ยังไงลูกแจ็คสันลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งจาก นิโคลัสแจ็คสันครับ โอ้โห เอเวอร์ตันโดนยิงท้ายเกม จะหมดเวลาแล้วอยู่นะครับแต่ว่ายังโดนยิงเพิ่มอีกครับจากนิโคลัสแจ็คสัน ดูภาพช้าครับ แทงมาให้กับนิโคลัสแจ็คสันและมี ตัวประกบแล้วก็ซัดด้วยขวาตรงนี้ครับ ดูครับซัดลูกนี้ไปที่เสาแรกผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างพิกฟอร์ดไปได้ครับ แล้วก็จบเกมไปครับเป็นทางด้านของเชลซี บุกมาถึงถิ่นของเอเวอร์ตันและสามารถเอาชนะไปได้อยู่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ